Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก และราศีมีน ลัคนาราศีรับชมรับฟังได้เช่นกันนะ ชาวธาตุน้ำ วันนี้นะคะ เรามาดูพลังงานเรื่องราวความรักของชาวธาตุน้ำกันนะคะว่าพลังงานชีวิต พลังงานความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรเริ่มต้นกันเลยนะ ชาวธาตุน้ำค่ะ พลังงานคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย พลังงานของคุณช่วงนี้นะ หลายท่านก็อาจจะอยู่ในจุดที่เริ่มหยุดชะงักทางความรู้สึกเนาะ ไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ หรือบางท่านเนี่ยเพิ่งหยุดคุยกันมากับคนคุย เพิ่งนะคะเว้นระยะความสัมพันธ์กันมา จากคนที่เราศึกษานิสัยใจคอนะ หรือกับคนรักเนี่ยมันมีระยะห่างเกิดขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยนะคะอาจจะกลับมากอดตัวเอง กลับมารู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการ การที่จะได้รับความรักความอบอุ่นจากใครขนาดนั้นในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองมากกว่าที่จะเอาใจตัวเองเนี่ยไปฝากไว้ที่ใครเนาะบางท่านอกหักมาบางท่านผิดหวังมานะคะบางท่านเหมือนกับยังอยู่ในจุดที่ไม่รู้จะเอาอย่างไรต่อไปเนาะบางท่านมีพลังงานนะคะของคนรักเก่าของคนที่อาจจะเคยทำให้คุณเสียใจในอดีตพยายามที่จะวนกลับมาเพื่อที่จะกลับมาขอคืนดี กลับมาง้อแต่บางทีค่ะมันก็มีทั้งความรักเนาะความห่วงใยที่เรามีให้กันอยู่แต่ความรู้สึกที่มันเสียไปมันก็อาจจะมากกว่าการที่เรานะคะจะยอมสำหรับการแพ้ใจแล้วดึงสิ่งที่มันจะบั่นทอนกลับคืนมาในชีวิตนะ พลังงานหลายท่านเนี่ยอาจจะยังดูเหมือนกับไม่ค่อยแฮปปี้ในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ส่งท้ายปีนะคะคนโสดอยู่เนี่ยบางทีก็จะมีคนเก่าๆพยายามติดต่อมานะคะเป็นคนเก่าคนที่เคยคุยเคยหายไป นะคะเคยทำให้คุณรู้สึกดีสุดท้ายก็ทิ้งคุณไปพยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะพลังงานของความเป็น The Empress The Empress นะคะแปลว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องการที่จะไปใส่ใจไปแคร์หรือว่าไม่ได้ต้องการความอบอุ่นจากภายนอกเพราะเราสามารถที่จะสร้างความอบอุ่นนะคะที่มันมาจากตัวเองได้เนาะอาจจะเป็นเพราะช่วงนี้นะคะชาวธาตุน้ำหน้าที่การงานสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันก็เริ่มมีความเติบโตมากขึ้นนะแล้วก็บวกกับ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะมันเริ่มมีความอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเราเองเนาะ เรามีศักยภาพมากขึ้นนะเรามีเรี่ยวแรงมากขึ้นเรากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นบางท่านก็ดูดีขึ้นนะคะสวยขึ้นหล่อขึ้นด้วยก็เลยทำให้เราเนี่ย อาจจะมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเวลานี้นะคะยังเชื่อว่า ถ้านะได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้รู้จักกับคนใหม่ๆนะคะหรือว่าพยายามที่จะ move ตัวเองออกไปอยู่ในจุดใหม่ๆคุณก็ยังเชื่อว่าคุณจะยังมีคนสนใจนะคะยังรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าตัวเองก็ยังดีกับการที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะพลังงานของความเป็น10เหรียญช่วงนี้การเงินนะคะแล้วก็เรื่องของครอบครัวบริวารมิตรภาพนะใครที่ค้าขายนะคะก็เริ่มนะค้าขายดีมากขึ้นมีเงินมีทองเข้ามาในชีวิตนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตใช้เวลาอยู่กับบุตรอยู่กับบริวารอยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวนะคะหรือว่าในช่วงสิ้นปีหลายท่านก็อาจจะได้ใช้เวลาในการนะเติมเต็มตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่มันก็เลยทำให้ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้มากๆกับการหาเองใช้เองนะคะหรือว่าไปไหนมาไหนคนเดียวคุณรู้สึกว่ามันมีความคล่องตัวสบายใจแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะ พลังงานของสองไม้เท้านะคะสองไม้เท้าเนี่ยแต่จะบอกว่าชาวธาตุน้ำคุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดเพศตรงข้ามจะมีคนเข้ามาในชีวิตถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้โหยหาแสวงหาความสัมพันธ์ใดๆก็ตามแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยค่ะ ก็ยังนะดูดีขึ้นนะด้วยความประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานด้วยพลังงานออร่าด้วยความสดใสที่คุณมีมันก็เลยทำให้นะคะจะมีคนที่เขาถูกใจคนที่เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยจะเข้ามาในชีวิตนะคะใครโสดอยู่ขนาดไม่ได้พยายามที่จะดิ้นรนในการไปเปิดโอกาสหาคนใหม่ๆมันก็บ่งบอกว่าก็จะมีคนที่ถูกใจทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่เนี่ยเข้ามาในชีวิตบางท่านมีพลังงานของชาวราศีมีนบางท่านเนี่ยมีพลังงานของรักทางไกลเนาะอยู่ต่างจังหวัดนะคะไปทำงานต่างประเทศหรือว่าชาวต่างชาติที่จะเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันส่วนใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะช่วงที่ผ่านมานะตลอดทั้งช่วงปีที่ผ่านมาคุณก็อาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันมาตลอดจนบางทีเราก็คิดว่าจะไปต่อหรือจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ดีแต่ด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีพลังงานแห่งความเป็นการรับผิดชอบเนาะพลังงานแห่งความสมบูรณ์แบบบางท่านมีครอบครัวนะคะมีการสร้างบ้านนะคะสร้างทรัพย์สินมรดกอะไรต่างๆร่วมกันมามีลูกมีบุตรบริวารเลี้ยงสัตว์ด้วยกันนะคะมันมีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องในการ ดูแลซึ่งกันและกันนะมันก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายอะค่ะความเมตตานะคะการที่เรายังเห็นอกเห็นใจกันเนี่ยมันมีมากกว่าเรื่องที่มันไม่ดีเนาะเรื่องที่มันเป็นพลังงานลบก็เลยยังทำให้คุณนะคะกับคู่ชีวิตของคุณเนี่ยยังพร้อมสำหรับการที่จะอยู่เคียงข้างกัน ใครนะคะที่กำลังวางแผนสำหรับการมีบุตรนะ การมีบุตรมีบริวารนะคะ หรือทำอะไรบางอย่างร่วมกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ส่งท้ายปีเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศร่วมกันนะ เดินทางไกลร่วมกันเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ในช่วงนี้นะธันวาคมนี้คนรักก็อาจจะเซอร์ไพรส์นะคะ พาไปเที่ยวนะคะ หรือว่าซื้อตั๋วการเดินทางให้เพื่อได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะ บางท่านมีพลังงานของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวธาตุน้ำเองเนี่ยแหละเข้ามาในชีวิตคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ หรือนะคะรวมไปถึงบางท่านถ้าเกิดว่าเราคุยกันอยู่ในระยะทางไกล ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้วางแผนสำหรับการที่เราจะมาเดทกันมาเจอกันนะมาใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะหรือว่าใครที่อาจจะกำลังรอคอยเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมันบ่งบอกว่าในช่วงธันวาคมนี้เนี่ยจะมีการได้เริ่มต้นนะโยกย้ายไปตั้งหลักปักฐานร่วมกันไปใช้ชีวิตคู่กันนะคะไปกินอยู่ด้วยกันนะหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องของการแต่งงานนะคะเกิดขึ้นด้วย เป็นพลังงานที่คุณจะได้รับความใส่ใจ นะการดูแลเอาใจใส่แต่ตัวเราเองเนี่ยมันจะออกแนวเหมือนกับ introvert นิดนึงนะชาวธาตุน้ำเราจะค่อนข้างนิ่งๆอยู่แบบนิ่งๆอยู่แบบเงียบๆนะคะไม่ค่อยได้รู้สึกถึงความตื่นเต้นหรือหวือหวาอะไรคนโสดอยู่เนี่ยใครที่จะเข้ามาคุณก็สะดวกคุยคุณก็คุยถ้าคุณไม่สะดวกคุยคุณรู้สึกว่านะคะทัศนคติหรือว่าเราอาจจะ มีเซนส์ว่าเราไม่ชอบเขาเนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าคุณก็ไม่ได้เลือกที่จะคุยถึงจะมาตามตื้อตามง้อคุณคุณก็เลือกที่จะนะคะอยู่ในจุดที่เราสบายใจเนาะในช่วงนี้เราจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตามใจตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะอันไหนพอใจอันไหนสบายใจอันไหนให้โอกาสให้อภัยได้เราก็ไม่ได้ถือสาแต่ถ้าเรารู้สึกว่าในสิ่งที่เราต้องการในเงื่อนไขที่เราต้องการเนี่ยคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความหนักแน่นนะคะถ้าเกิดว่าจะรักกันจะคบกันก็อาจจะต้องยอมรับเงื่อนไขของชาวธาตุน้ำด้วยนะคะช่วงนี้เนี่ยมันเป็น The Hermit นะเราจะค่อนข้างมีความสุขกับตัวเองมากๆนะแล้วก็ส่วนใหญ่อะค่ะจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนอนาคตว่าจะวางแผนตัวเองไปในทิศทางไหน นะคะวางแผนตัวเองจะทำอะไรต่อไปในอนาคตแล้วก็จะเป็นการเหมือนกับพยายามสะสางในสิ่งที่มันไม่ดีให้มันสิ้นสุดไปนะคะใครที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสักที ที่ผ่านมาพยายามที่จะทำทุกอย่างแล้วแต่ในเมื่อมันไม่ชัดเจนคุณก็พร้อมสำหรับการที่จะปล่อยนะคะไม่ต้องมาตามตื้อไม่ต้องมาตามง้อด้วยนะเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำคุณเต็มที่กับการเข้าหาแล้วนะคะคุณพยายามแสดงออกทางความรู้สึกที่มันออกมาจากใจคุณจริงๆที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะใครที่คุณแอบชอบถ้าวันหนึ่ง อยู่ๆวันที่เราเมินเฉยแล้วเขากลับมาสนใจมันบ่งบอกว่านั่นมันคือการที่คนคนนั้นเนี่ยจะหมดสิทธิ์ที่จะได้มาลงเอยกับเรานะคะนะใครช่วงนี้นะคะที่มาแอบส่องชาวธาตุน้ำนะชาวธาตุน้ำเคยไปจีบเคยไปคุยด้วยแล้วเราอาจจะยังไม่สะดวกในวันนั้นนะบอกเลยว่าวันนี้ชาวธาตุน้ำนะคะเขาไม่ได้สนใจแล้วนะเขาพร้อมสำหรับการแสวงหาสิ่งใหม่ๆที่มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตนะคะพลังงานของราชินีไม้เท้าช่วงนี้ก็งานเยอะด้วยนะคะงานเยอะความรับผิดชอบเยอะนะคะบางท่านเนี่ยทั้งงานในบ้านงานนอกบ้านนะหรือใครโสดอยู่เนี่ยบางทีเราก็มีไอเดียใหม่ๆอยากทำอยากพัฒนาตัวเองอยากทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีในทุกๆด้านนะคะเพื่อที่ว่าจะได้คัดสรรคนที่สมศักดิ์ศรีเข้ามาในชีวิตก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกเร่งรีบนะกับการที่อยากจะลงเอยกับใครนะคะก็ค่อนข้างที่จะนิ่งเนี่ยบางท่านมีพลังงานของการที่เราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์เรื่องของความรักมาเยอะ มันเหนือการที่เราจะมา หวั่นไหวหรืออ่อนแอแล้วนะคะการที่คุณจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันบ่งบอกว่าตัวเราเองก็มีเหตุผล สำหรับการจะให้ใจเนี่ยนะคะแล้วก็มองภาพรวมหลายๆอย่างไม่ได้ว่ามองแต่เรื่องของความถูกใจความถูกต้องอย่างเดียวนะคะบางท่านก็เริ่มมองในเรื่องของความเพียบพร้อมนะหน้าที่การงานว่าถ้าเราคบกันแล้วเนี่ยเราจะส่งเสริมกันหรือเปล่าหรือนะคะบางทีคุณอาจจะผ่านการมีคู่ชีวิตมีภาระมานะมีครอบครัวบุตรบริวารมานะคะการหย่าร้างเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมามีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบซึ่งคุณเองก็รู้ตัวดีนะว่าคุณมีเงื่อนไขนะคะในชีวิตคุณก็อยากได้ใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ต้องมาช่วย support แต่ว่าช่วยเข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญนะแล้วก็ ต้องการความสัมพันธ์ที่เข้าใจกันจริงๆเข้าใจหัวอกกันจริงๆเข้าใจในสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราจะไม่ทำให้เขาไม่สบายใจอยากได้ใครสักคนที่เขาเชื่อว่าคุณพร้อมสำหรับการพิสูจน์นะคะแล้วก็คุณค่อนข้างที่จะอาจจะ ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันล่ำลี้ล่ำไรเนาะช่วงนี้ถ้าถูกบ่นนะถูกตำหนิหรือว่าถูกจ้ำจี้จ้ำไชเยอะๆเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกเหมือนกับหงุดหงิดใจง่ายนะคะเราก็จะเงียบนะช่วงนี้ก็จะออกแนวเงียบๆนะบางท่านมีพลังงานของการที่คุณกำลังจะได้รับของมีค่าจากคนรักด้วยเช่นเดียวกันนะ มีคนรักนะคะมีคนที่จีบที่คุยเนี่ยพยายามที่จะ หาสิ่งของดีๆมาให้ หรืออยากได้อะไรนะคะก็จะถูกตามใจถูกเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะ มีพลังงานของ Temperance นะคะบางท่านมีโอกาสสำหรับการได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยไปอยู่ร่วมกันด้วย หรือนะคะมันมีพลังงานของการที่เราก็จะสามารถเหมือนกับปรับจูนความสัมพันธ์นะคะอะไรไม่ดีอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่โอเค ต่อกันนะคะหรือว่านิสัยอะไรที่เราไม่โอเคต่อกันนะมันก็จะถูกปลดปล่อยออกไปนะคะแล้วก็กำลังจะเป็นอิสระนะกำลังจะรู้สึกว่าเรากำลังจะได้รับความรักที่ดีหรือว่าได้เจอกับความรักที่ใช่นะคะคนโสดจริงๆเห็นถึงพลังงานของการที่เราจะมีใครสักคนที่จะเข้ามาเป็นโมเมนต์ความรักเนาะ นะคะมีโอกาสสำหรับการได้สละโสดด้วยนะมีโอกาสที่อาจจะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำอย่างที่บอกไปเนี่ยเข้ามาในชีวิตพลังงานของชาวธาตุดินนะคะพลังงานของชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูที่จะเข้ามาในชีวิตคุณด้วยเช่นเดียวกันพลังงานของคนในเครื่องแบบนะพลังงานของคนต่างชาติพลังงานของคนที่อยู่ไกลกันนะคะเราอาจจะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างอำเภอนะคะอยู่คนละที่กันก็จะเป็นจุดที่ทำให้คุณเนี่ยได้มาเหมือนกับได้มาเจอกันนะได้มาคุยกันมีโอกาสที่จะได้ออกเดทเกิดขึ้นนะความรักก็ดีขึ้นนะคะแล้วตัวเราเองก็จะมีความสุขมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ความเหงาความอ้างว้างต่างๆกำลังจะถึงเวลาที่เราจะหลุดพ้นไปแล้วเนาะ บางท่านเนี่ยอยู่กับความเหงาจนนะเราเองก็ เหมือนกับว่ามันอยู่กับความเหงามาจนชินแล้วนะโสดมานานโสดมาจนเราชินกับการอยู่คนเดียวแล้วนะคะนะมันก็เลย ตอนนี้แหละ บางท่านก็คือโสดมาจนอายุเยอะแล้วนะไม่ได้มีใครมานานมากและโสดมาหลายสิบปีและ ในเวลานี้นะคะในช่วงเวลาที่คุณเติบโตขึ้นทางด้านความคิดทางด้านอายุทางด้านจิตวิญญาณมันเหมือนเป็นการที่นะคะคุณเองก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ย รู้จักการรักตัวเองดูแลตัวเองแล้วก็ให้ตัวเองได้มีความสุขก็เลยจะเป็นจุดที่เราได้พบเจอใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มีพลังงานของคนที่กำลังจะดูดีขึ้น สวยขึ้นหล่อขึ้นดูมีสง่าราศีมากขึ้นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แล้วก็ตามแต่ว่าคุณจะกลับมาดูสดใส กลับมาดูมีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นกว่าเดิม อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าแต่ก่อนที่ผ่านมาเนาะ เราอาจจะไม่กล้าคุยกับคนที่อายุต่างกันรักต่างวัยเด็กกว่าหรือว่าอายุมากกว่าแบบเกินไปอะไรเงี้ยนะคะมาในช่วงนี้นะคุณก็พร้อมสำหรับการที่จะคุยกับคนที่คุณแค่ขอให้รู้สึกว่า เรามีความสมศักดิ์ศรีกันคุณก็พร้อมสำหรับการที่จะคุยนะ จริงๆมันถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะจะเจอกับ ใครสักคนที่คอยประคองคุณไม่ว่าคุณจะเผชิญกับเรื่องใดก็ตามคนรักคนคุยหรือว่าคนที่เราศึกษานิสัยใจคอ เขาก็จะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นคนที่คุณเคยอาจจะชอบแต่ว่ามันไม่มีความคืบหน้ามันบ่งบอกว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้นเพื่อไปพบเจอกับสิ่งที่ดีกว่านะคะจนอาจจะทำให้คนที่เขาเคยรู้สึกว่า เคยไม่ได้สนใจคุณเนี่ยกลับมาสนใจคุณ เนื่องจากมันเหมือนกับเขากลัว เขาเชื่อแล้วว่าการที่จะเสียคุณไปมันทรมานแค่ไหน คุณถือว่ามีผลมีอิทธิพลต่อใจกับใครหลายๆคนมากๆนะคะแล้วก็มีบทบาทสำคัญมากๆสำหรับการที่จะทำให้คนตกหลุมรัก เพราะฉะนั้นนะคะก็อาจจะต้องดูดีๆประเมินนะคะบรรยากาศต่างๆดูดีๆอีกครั้งหนึ่งละกันเนาะ โอเคค่ะวันนี้ยังไงนะคะก็ขอบพระคุณมากๆในการรับชมรับฟังนะคะหรือว่าใครที่รู้สึกอยากจะดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ Line Facebook นะคะหรือว่าทาง Instagram หรือ Line นะมีแอดด้วยแปะเอาไว้หน้าคลิปแล้วนะคะ @hytarott นะคะการดูดวงส่วนตัวมันก็จะค่อนข้างละเอียดและแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ